ใคร
สิบโมงเลยเหรอ มาที่แกกี่โมง
จริงๆถามพี่นุ้ยดูเน็ตรอเน็ตรอกันอยู่ในรถตู้ฝั่งนี้
ไม่ไม่ไม่แกใส่กี่โมงมาเลยกี่โมง
สิบ
โอ้โห
โอ้แล้วมาทำไมสิบโมงพี่
นี่สิบเอ็ดโมงไม่ทัน
ไม่พ่อต้องพาย่าไปกายภาพ
มาสิบเอ็ดโมง อ๋อ
คลินิกมันปิดเที่ยงไงพ่อต้องพาให้ไป
ไม่ทวิตบอกว่าเดี๋ยวเนทถึงก่อนนะคะอะไรเงี้ยไอเรานั่งนี่เลยพากันนั่งแบบเนทอยู่ไหนวะเนทผิดเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรลูก
เดินมา
เป็นเป็นเป็น
เออ ถ้าตัดเอาเหรอ พี่เฟิร์นว่ะ พี่เฟิร์นเป็นไม่ใช่
หลอกเหรอ
อะไร
อะไร
เอาจริง ๆ คือนั่งรอแล้วแบบว่า ดีแล้วโชคดีคือพากันเดินมาคือตัดสินใจว่าเฮ้ยมาเหอะมาเหอะ
ใจแป้วตรงไหนวะไอไอคนรอใน
ไม่ใช่
คือดู
ไลน์ก็บอก เฮ้ย เปิดช่อง เอาเปิดแล้วไหนอะศิลปิน
ไหนวะศิลปินเอาไปไปไปลูกไป
ไม่คือเนทไม่เคยเข้าทางนี้เหมือนกัน
ในไลน์ก็บอกว่าเออเปิดทีวีเอ้าแล้วเรา
ไม่แล้วแล้วพี่เพลิร์นเว้ยพี่เพลิร์นบอกว่า
วันนี้เนทมาเร็ว
อะไรพี่โอ
พี่โอถ้าเนทมาคือเนทต้องทวิตบอกเราดิว่ะ
ไอเนี่ย
เออ
อย่าว่าน้องน้องมาเร็วเห็นไหม
มากับพ่อ ถามพี่นุ้ยสิ
เออ
พวกเรานั่งกันเอง
มาเรามาตั้งแต่เช้าเลยเนาะตั้งแต่
จ้า
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
จ้า
เฮ้ยเราผิดเราผิดเราผิด
ไม่ไปว่าหนู
ไม่เนไม่ได้พูดอะไรเนไม่เห็นเนไม่เห็นใครค่ะ
แล้วเน็ตไม่เห็นใครนี่เน็ตคิดยังไง แล้วเน็ต
ใช่อะพี่สิบโมงใครจะ
ก็จะเห็นได้ไงล่ะสิบโมงพี่มาสิบเอ็ดโมง
พี่มาเจ็ดโมงกว่าจ้า
เออ พี่มาคนแรกด้วยนะสิบโมง
พี่ว่าพี่มาเร็วนะ
พี่ปังตามมาก็ยังว่านั่งกันแต่สิบเอ็ดโมงโอ้เป็นไหนวะอะไรเงี้ย
ฉันเหยียบแบบโอ้ ไปต่อนะ
แอบกลางแดดนะลูกนั่นแหละสวยเชียว
ได้ เจอกันเนทบอกเจอกันอีกแล้ว
โอ้
ขอโทษ
อะลูกอะไปกินบนรถอะ
เฮ้ยช่วงนี้ก็ได้แต่ชุดนี้สิ
อะค่ะลูกอะงั้นแหละอะพร้อมยัง
เดี๋ยวได้เป็นเขียน
จะให้ไปไหมจะให้ไปไหม
ไปไป
เออเออจะให้ไปไหมอะ
เออจะให้ไปไหม
อะเต็มที่ กลางแดดอะไปลูกไปกินบนรถไปเจอกันที่นู่น
เจอกันนะ
ไปเราวิ่งกลับไปที่รถ
ไปทัน